ครับ ชื่อต้อมครับ จาก Adlove Studio ครับ คือตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มันจะไปตาม เทรนด์ที่กึ่ง feeling นิดนึงนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เทรนด์ที่มันมาแรงๆตามโซเชียลเนี่ยก็คือเป็นเทรนด์ ภาพจากเวียดนาม นะครับ หรือว่าเป็นเทรนด์ภาพจากเกาหลี ซึ่งซึ่งสองเทรนด์นี้มันจะคล้ายๆกัน คือมันจะออกแบบใสๆฟุ้งๆนะครับ เน้น feeling เป็นหลัก หรือแบบบางทีก็ออกสไตล์เป็นกึ่งฟิล์มฟิล์มนิดนึงนะครับ ภาพก็จะออกเป็นโทนแบบเป็นโทน warm color เป็นโทนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เทรนด์เทรนด์ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ด้านนี้มันจะมาค่อนข้างจะแรงมาก จะไม่เหมือนกับเทรนด์สมัยก่อน อย่างสมัยก่อนปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยเทรนด์เนี่ยมันจะออกเป็นแนวสไตล์แบบค่อนข้างจะ art art เยอะๆหน่อย เน้นสถานที่เป็นหลักนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนื่องเนื่องด้วยจากสื่อโซเชียลเป็นหลักนะครับ ความชอบคนก็เริ่มเปลี่ยนไป มันก็จะออกเป็นกึ่งสไตล์แบบมินิมอลนะครับ แล้วก็เป็นกึ่งแบบ สไตล์ที่มันเป็นธรรมชาติใสๆมากกว่า นะครับ อย่างอยากจะเห็นได้ว่าเรื่องการแต่งตัวของใน ในสไตล์ของ พรีเวดดิ้ง เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป แต่ก่อนนี้ก็จะอะไรเยอะๆหน่อย นะครับ เครื่องแต่งกายก็จะเยอะบ้างอะไรบ้าง ชุดก็จะยาวบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเน้นความหรูหราเป็นหลัก แต่เรียบง่าย หรูแต่เรียบง่าย แล้วก็เน้นภาพสไตล์ออก feel สบายๆค่อนข้างจะเยอะครับ เทรนด์เกาหลีมันแบบมันเหมือนแบบ princess เหมือนแบบเป็น prince หรือ princess ประมาณอย่างนั้นนะครับ คือมันจะออกเป็นใสๆฟุ้งๆ เป็นแนวโรแมนติกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเทรนด์ของของในในสไตล์เกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเทรนด์ที่ ที่เรียบๆง่ายๆ กึ่งๆแบบสไตล์มินิมอลเล็กๆนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันมีความเป็นเป็นธรรมชาติอยู่ในตัว นะครับ ซึ่งซึ่งเทรนด์ตอนนี้คือมันก็เหมือนเหมือนเป็นเทรนด์ที่ที่มันมาตามสื่อโซเชียลตามเป็นตาม movie อะไรนะตอนนี้ครับ ซึ่งเทรนด์ตอนนี้คือมันค่อนข้างจะมาแรง เวียดนามก็จะคล้ายๆกับของทางเกาหลีนิดนึง เพียงแต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาจะเน้นของสไตล์ของ feeling มาหลัก นะครับ เรื่องการแต่งตัวก็จะเน้นเรียบง่ายยิ่งกว่าเดิม นะครับ แต่ว่าในในความเรียบง่ายเนี่ยก็จะมี เรื่องของโทนสีที่เข้ามาเกี่ยวค่อนข้างจะสำคัญกว่านะครับ อย่างของ สไตล์ของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างจะเน้นเรื่องของ mood and tone ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆนะถ้าเกิดว่ามองของเกาหลีกับเวียดนามเนี่ยค่อนข้างจะได้รับอิทธิพลคล้ายๆกัน นะครับพอมาถึงบ้านเราเนี่ยเขาก็จะเอาสองอิทธิพลเนี่ยมาผสมผสานกันเดี๋ยวจะเห็นง่ายๆว่าสไตล์ภาพพรีเวดดิ้งที่เห็นณโซเชียลณณปัจจุบันนี้ครับมันจะออกแบบเรียบมากขึ้นง่ายมากขึ้นนะครับแต่ในความเรียบง่ายเนี่ยมันก็จะมีความหรูหราในตัวมี feeling ในตัวมีโทนภาพที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ มินิมอลมากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่เชิงเชิงมินิมอลเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมัน feel warm tone ขึ้น โอเคครับก็งานนี้ The Bangkok Wedding Fair นะครับที่จัด ขึ้นวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภานะครับ Adlove Studio ก็เป็นหนึ่งใน vendor นั้นนะครับแล้วก็เรามีดีลพิเศษนะครับสำหรับงานนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ดีลงานนี้ สิบ ท่านแรกนะครับเป็นราคาพิเศษเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็อยากให้ ไม่ว่าจะเป็นเป็นคนที่ที่สนใจตรงนี้นะครับหรือว่าติดตาม Adlove อยู่หรือว่าอยากจะเข้าไปดูเข้าไปชมเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้นะครับเข้าไปดูใน Enjoy ได้เลยนะครับว่าเป็นการจัด Wedding Fair เป็นรูปแบบใหม่นะครับคือให้เข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะครับถ้ายังไงเนี่ยรบกวนฝากด้วยนะครับฝากเข้าไปดูเข้าไปติดตามได้เลยครับผม